สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกเหมือนเดิมนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ ชุดยกหัวมันอเนกประสงค์นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานไปติดที่อำเภอชนบทกับมัจจาคีรีนะครับ จังหวัดขอนแก่นสองคันนะครับมื่อนี้มาติดใกล้ๆบ้านนะครับอำเภอคงนะครับ บ้านท่าใหญ่นะครับ ผู้ใดอยู่ไกลครับอยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้นะครับ บ้านท่าใหญ่นะครับ ตำบล หนองบัว นะครับ อำเภอคงนะครับ จังหวัดนครราชสีมาเฮาใกล้ๆนะครับ นี่ครับเป็นคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับเด้อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเช็คระบบ น้ำมันนะครับมันยกให้เบิ้งนะครับ นี่ครับยกสูงนะครับ นี่ก็อากาศครึมๆนะครับเมื่อวานเมื่อคืนฝนตกนะครับพี่น้อง มาเฮ็ด ในไฟดับไปสักพักหนึงนะครับ เฮ็ดพอไปแล้ว นี่ครับสีน้ำเงินสวยๆนะพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ยฝนเริ่มลิ้นนะครับเฮ็ดเสร็จฝนลิ้นพอดีนะครับ นี่ ระบบคอนโทรลนะครับ ใบดันนะครับใส่ได้เกาหาง ทุกอย่างใส่ได้เกาพี่น้องนะครับจะไปไถไป ดันดินนะครับ ก็บ่ต้อง ถอดบ่ต้องลื้ออย่างไม่นะครับ ระบบ control นะครับใส่ใกล้ๆมือเลยนะครับจะสะดวกสบายนะครับนี่นั่งสบายธรรมชาตินะครับ ดึงต่ำดึงต่ำนะครับนี่ตัวนี้คือตัวปล่อยนะครับปล่อยกดเทนะครับ เดี๋ยวจะลอง ยกยางรถเทเบิ้งนะครับพี่น้องนี่นะครับ
บนม้วนบนม้วนหยอดเลย
นี่มีของแถมนะครับของแถมเสือครับชิงโชคนะครับ ลุ้นรางวัลนี่ลงคาถาเลยนะครับคอยได้ทองนะครับ <laughs> ในเพราะกลางกลางเสือบ้างนะครับ แกเสือบ้างนะ นี่นะครับเสือสีเขียวนะครับ มีสีส้มสีน้ำเงินสีเขียวมาอีกแล้วนะครับนี่ แต่ละหลอดแต่ละหลอดกะสองร้อยโตนะครับพี่น้องสองร้อยโตกะคันละ สองโตกะ เป็นร้อยคันนะครับ นี่นะครับ นี่ล็อตใหม่มาแล้วนะครับ เราจะลองยกยางนะครับ เทเบิ้งนะครับ นี่ นี่ละกอผานะครับกอผานี่นะครับ หูหลังกอหลังนะครับ หูหน้ากอหนางสินะครับ นี่นะครับ หูหน้ากอทั้งหนานะครับ หูหลังกอหลังนะครับ อ้าว เทนะครับ ยางรถกับสิเบาแน่จักน้อยนะครับ เบาก็หัวมันนะครับยางรถ เอาอีกรอบอีกรอบ ครับยางรถมันเบานะครับ ครับมันเบา ถ้ามันบ่เทนะครับเขาโยก control ซอยนะครับ กระตุกนะครับ กระตุก control นะครับมันก็ เทนะครับ แต่ส่วนมากใส่กล่องมันเท่าไหร่ใส่ เต็มผานะครับจังไดมันก็หนักนะครับ มันลงอยู่แล้วนะครับ คันกล่องมันกล่องน้อยก็ใส่สองผืนสามผืนนะครับ เออครับแต่มันหนักๆเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็อย่าใส่เกินปริมาณหลายนะครับ นี่ติดสลัดผ้านะครับ ครับผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับสำหรับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ หรือสิมาเยี่ยมมายามกันอยู่อู่ก็ได้นะครับ อยู่ที่บ้านดอนกลางนะครับตำบลหนองมะนาวอำเภอคงนะครับ เข้าไปเบิ่ง ทีมงานเขาเฮ็ดงานอยู่อู่ใดเลยนะครับ อู่ไพฑูรย์นะครับ ครับ นะครับ มือแรงนะมือแรงอะขึ้นของไปกันต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าไฟบ่ดับนะครับเฮ็ดงานได้นะครับ แต่ก็ ไฟมาแล้วนะครับน่าจะได้ขึ้นของแรงนี้นะครับ กาฬสินธุ์สามคันเลยนะครับ ผม อำเภอเมืองอำเภอสมเด็จนะครับ อีกคันหนึ่งอยู่อำเภอยังก็ไม่รู้ <laughs> นะครับอยู่กาฬสินธุ์สามคันเลยนะครับ ถ้าติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ